ดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ นายช่างคุณนายสวนผักนะคะ เมื่อคืนนะคะแอดย่าก็เปิดดูนะคะ คุณลุงคุณป้าตลอดนะคะ ก็สาธุบุญนะคะ กับบุญกฐินนะคะ เอ้ยบุญกฐินพูดผิดอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงบุญกฐิน เทียนพรรษานะคะเนาะแอดย่าก็ได้ร่วมทำบุญนะคะ กับ นายช่างนะคะ คุณนายแปลงผักใช่ไหมคุณนายสวนผัก คุณนายแปลงผักนะคะ คุณป้านะคะเนาะแอดย่าก็ผ่านนะคะ ฝากพ่อนิ่มกับแม่ออฟเนาะไปนะคะ ก็ ลุงป้าก็ ทำบุญตลอดนะคะ วันนั้นก็ไปมอบ เขาเรียกว่าเครื่องมือแพทย์เนาะให้กับ เขาเรียกว่า โรงพยาบาลตำบลเนาะ ถ้าอนามัยนะ เขาเรียกว่าอะไรชื่อใหม่ <laughs> ก็ตรงมุมนั่นแหละนะคะเนาะเขาเรียกว่ากพสตนะคะ ก็ดีใจเนาะลุงป้า ก็ไม่หยุดที่จะทำนะคะ ปีนี้ปีก่อนปีนั้นนะลุงไปมอบทุนการศึกษาแอดย่าก็ตามลุงไปเหมือนกันนะคะ ก็ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆลุงนะคะส่งเสริมลุงป้าส่งเสริมด้านการกีฬานะคะ ส่งเสริมทุกอย่างนะคะที่เป็นสิ่งดีๆ ถามว่าความดีกับความไม่ดี มันพิสูจน์กันได้ไม่ยากเนาะกาลเวลาหนทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนนะคะ ใครทำดี ก็ได้ดีเสมอนะคะแอดอะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเสมอแม้จะมาอยู่ที่บ้านเชียงรายนะคะไม่ได้ทิ้งนะคะเพราะว่าแอดย่าเป็นคนมีภาระเหมือนแอดย่าลงคลิปไปนะคะแอดหอมลงคลิปไปนะคะตัวเองอยากไปนะคะ ทำไมต้องกลับบ้านทุกเดือนเพราะขอลูกไปที่แรกลูกคิดว่าแม่ไม่เคยออกบ้านคงไม่ได้ไปไหนนานนะคะมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าบุญแต่ชาติไหนๆเราอาจเคยสร้างกันมานะคะ แต่พอตอนนี้นะคะตอนนั้นนี่โอ๊ยไปไปกลับๆนะคะไปกลับทุกเดือนนะคะถามว่าซ่อมรถหมดไปแสนกว่าบาทรถเสียบ่อยนะนะคะแล้วก็จะบอกคุณลุงทุกครั้งนะคะแต่ไม่ใช่ใช้เงินคนอื่นนะคะใช้เงินตัวเองแอดย่าไม่ได้ใช้เงินของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะก็จะมีเล็กน้อยที่ร่วมทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือในการทำบุญ แต่แอดย่าไม่มีลับลมคมในใครมอบให้ก็มอบให้คุณป้าแล้วก็ถ่ายรูปให้ เอฟ ซี นะคะไม่เคยเลยนะคะที่จะมีลับลมคมในทำไมตัวเองถึงไม่ค่อยมี เอฟ ซี ช่วยเหลือเพราะตัวเองไม่ได้บอกใครนะไม่เคยพูดเลยและไม่เคยขอใครไม่เคยบอกใครว่าเป็นคนลำบากเนาะ ขนาดเวลานางไลฟ์สดมีคนมาว่านะ อ่าแอดย่านี่เป็นคนตรงนะ จะไม่ยอมให้ใครดูถูกเลยนะ ถ้ามาว่าให้เรานะ ก็จะว่าหมดว่าเรามีอาชีพอะไรนะคะ
มียี่สิบเลย
อืมอียี่สิบนะ
ยี่สาว
แก๊สโซฮอล์ไม่มีเอสยี่สิบนะ
มียี่สาวไหมเนี่ย ไม่มีหรอ
ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีสักอันเลย
ไม่มียี่สาวเลยว่ะ
เออไม่มีไปเติมปั๊มหน้าก็ได้ <laughs> ก็คือตัวเราไม่ได้บอกใครนะ จน เอฟ ซี บอกว่าทำไมพี่หอมไม่ทำ เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้แม่ๆสงสารอย่างเงี้ยค่ะ แต่แอดย่าบอกว่า แอดหอมอะไม่ต้องทำให้ใครสงสารนะคะ เพราะ เพราะว่าเราอะแค่คนอื่นได้เราก็พอใจนะคะ จะไม่ยอมทำอะไรไม่เคยแบบ นะคะ ไม่เคยที่จะให้ใครมาสงสารนะคะ ทำด้วยใจนะ ทำด้วยใจ แต่ถามว่าอยู่ ด้วยกันนะ แรกๆที่ไปอยู่ที่สี่กอนะคะเนาะ แอดย่าก็ลูกก็ให้ แฟนไปส่งนะคะ ก็ขับรถไปส่งนะคะ ก็ไปซื้อเต็นท์ซื้อ ไปเช่าที่คุณพอรี่ มันมีที่จริงๆที่กว้างๆคนอื่นเอาหมด มันเหลือแค่สองเมตรนะคะ ตรงที่ต้นมะม่วงเนาะ ไม่มีใครอยู่นะคะ นางก็เลยไปเช่านะคะ เมตรสามร้อยบาทต่อเดือนก็หกร้อย ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตนะคะ ก็ตกเดือนละพันนะคะ ก็อยู่ได้หกเดือนนะคะเนาะ โอ้มาบ้านนี่ลูกนี่รับไม่ได้เลยนะคะ ลูกสะใภ้ละแหละสำคัญมากเลยนะ โอ้ยถ้าว่าอะไรเขาไม่ได้แหละ เขาโกรธแม่โมโหแม่ ว่าอัน แม่ไปอยู่นะคะ กางเต็นท์อยู่แล้วก็ลูกยังไม่มีเวลาดูเราที่โดนเขาดูถูกดูแคลนนะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีทางได้อยู่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นี่พูดเรื่องจริงนะคะค่ะ ลุงป้าทำความดีตลอดนะคะเนาะวันนี้องค์ปู่ท่านนะคะ รับรู้นะคะ ใครอยู่ที่ไหนนะคะ นับถือองค์ปู่แอดย่าแอดถือองค์ปู่ตั้งแต่ที่แอดย่าหอมไม่ได้ไปกับลุงกับป้า แต่แอดหอมมาจะดูตลอด แอดหอมก็มีบุญ วาสนาได้ไปคำชะโนดนะคะคำชะโนดก็ไปไหว้นะคะ องค์แม่ย่านะคะ ศรีสุโธนะองค์ปู่องค์แม่ย่านะ <laughs> แม่ปทุมมานะคะ แล้วก็ เคยดูนะคะบ่อน้ำทิพย์นะคะ ก็ไปวางเหรียญนะคะ ก็ไปนะคะ คือแล้วก็ดูแต่คำชะโนดนี้ไม่ได้ไปถึงไปคำชะโนด เดี๋ยวถ้าไปอีกรอบจะไปพักที่คำชะโนดนะคะ จะไปพักคำชะโนดแล้วจะได้ไปกราบนะคะ วันนั้นไปตามลุงแล้วไปไม่ทันนะคะ ก็ ตอนไปไหว้อะไปหลงนะคะ ไม่รู้ว่าตรงไหน เดี๋ยวจะกลับไปอีกครั้งนะคะ น่าจะไปวันที่ฉลองปู่นะคะ วันที่สิบธันวานะคะ วันที่สิบธันวาวันเกิดคุณลุงน่าจะยังไม่ได้ไปนะคะ ไปวันฉลององค์ปู่เลย คุณป้าบอกว่าตอนนี้คุณป้าเตรียมงานกันละนะคะ เตรียมคนไม่เยอะก็เริ่มเตรียมงานที่วันฉลองปู่ท่านนะคะ ค รบรอบตอนนี้จากที่สิบธันวานะคะแอดย่าคงจะได้มีโอกาสเดินทางไปตอนนั้นนะคะวันนี้ก็ขอให้ลุงป้า พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเหมือน เอฟ ซี บอกว่าองค์ปู่ท่านปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ เราก็ เชื่อมั่นใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเชื่อมั่นองค์ปู่ท่านนะคะแอดย่าก็ขอพรท่านก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะไม่รู้นะสำหรับตัวแอดหอมนะคะ เชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ นายช่างคุณนายสวนผักนะคะตลอดไปนะคะมีแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไปนะคะตอนนี้ มาเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่โรงศิลป์ไม่ใช่
รูปปั้น รูปปั้น
โรงปั้นนะโอ้ยมีทุกอย่างเออนั่นนะ
หอศิลป์อยู่นู่น
วันนี้ก็มาแวะที่ลาไอ้วัดร่องขุ่นนะคะจะพา เอฟ ซี นะคะ ดูภาพดีๆเด้อเข้าดูคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้าสู้ๆนะคะยิ้มสู้ทุกสถานการณ์นะคะคิดดีทำดีได้ดีเสมอ ขอให้ลุงป้า เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะพัฒนาองค์ปู่ของเรา พ่อไปหาที่จอดรถตรงไหนเอาตรงโน้นเนาะ